สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่1เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้ภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากคุณตำรวจชุมชนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโทรมา มื้อเช้านี้ด่วนๆเลยนะคะสำหรับแนวทางของคุณตำรวจชุมชนนะคะตัวเลขมื้อนี้ ของคุณตำรวจชุมชนสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีนะคะ เช้านี้
ครับใช่ครับเพิ่งมาตื่นมา
โอ้ลูกชายมาหาไหมคะ
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ585ครับ
585เหรอคะ
ครับผม
อันนี้ลูกชายมากระซิบหรือว่ายังไงคะ
อ๋อเขามาบอกให้ซื้อเลข585ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ตัวเดียวเหรอคะ
ครับ ครับผมประมาณตี 4ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้ว ภรรยา ฝันอะไรไหมคะ
ไม่ฝันครับไม่ฝัน
อืม
ครับ
ซื้อ
เมื่อเห็นแล้วไอ้เขาถูกนะ14นะ ครับ
งวดที่แล้วเหรอคะ
ครับเขาพวกถือกันหลายคนอยู่
อ๋อ อ้าวถูกของคุณตำรวจนี่เหรอคะ
ครับ ที่บอกเขา24ครับ
อ๋อที่บอก24แล้วเขาไปซื้อลดแต้มลงด้วยเหรอคะ
ครับผมครับครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ครับ
เอางวดนี้ลูกชายมาบอกให้ซื้อ585ตัวเดียวเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะมาตี 4ของเมื่อเช้านี้เหรอคะ
ครับผมมาเมื่อเช้าครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะคุณตำรวจซื้อไว้ได้กี่ใบแล้วคะไอ้585นี่ซื้อไว้ยัง
ไม่เดียวครับ
ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนไหนคะ
ซื้อเมื่อเช้าครับ
อ๋อซื้อเมื่อเช้าเลยเหรอคะ
ครับผม
อืมจ้ะจ้ะ585เนาะ
ครับผม
ค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับผม
จ้ะจ้ะเอาขอบคุณคุณตำรวจมากๆเลยนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากคุณตำรวจชุมชนนะคะเช้านี้แอดเดตติดตามตัวเลขของคุณตำรวจชุมชนให้พ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะลูกชายเพิ่นมาบอกนะคะลูกชายคุณตำรวจชุมชนมาบอกเม็ดเดียว 3 ตัวนะคะก็คือ585เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะมามื้อเช้านี้เองนะคะพ่อแม่พี่น้อง585งวดที่แล้วลูกชายคุณตำรวจชุมชนมาบอก24นะคะแต่ว่าหมู่ของคุณตำรวจชุมชนเราก็ซื้อลดแต้มลงหลัก10แล้วก็ถืออยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอางวดนี้585จังไดพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ585เม็ดเดียวนะคะเป็นตัวเลข3ตัวจังไดก็ให้พ่อแม่พี่น้องฟ้าวไป พิจารณาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้เป็นรอบตัดเชือกแล้วนะคะวันที่1ธันวาคมเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขโชคโชคมันมาลำลำรวยเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกโตนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางมื้อนี้นะคะ ตัวเลขจากคุณตำรวจชุมชนนะคะขอบบุญขอบคุณ หลายๆนะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ที่นำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ